แล้วก็จะมาชิมกันอีกเนาะเพื่อนๆมัน แบบว่าลูกใหญ่อร่อย เป่าฝุ่นก่อน แบบว่าหวานค่ะ หวานมากอยากจะให้ทุกคนชิมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฟ้าก็พาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคน อยู่ป่าสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆนู่นเห็นไหม เขียวเลยค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้คนเยอะมาก นู่น ตอนนี้เพิ่งจะ10 โมงนะคะแต่คนเยอะอย่างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆไปเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าเราจะมีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บหรือเปล่านะเพราะคนเยอะขนาดนี้คิดว่าคงจะไม่ค่อยมีให้เก็บเท่าไหร่แต่ว่าก็เก็บนิดหน่อยนะคะ เรามาดูกันแถวนี้ไม่มีเลยมีแต่ลูกเล็กๆนะคะเพื่อนๆจ๋า แดงแดงค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม นี่ค่ะ เราจะมาชิมสตรอเบอรี่กันนะคะทุกคน ดูซิว่าจะหวานไหม หวานมากเลยค่ะทุกคน ลูกใหญ่ๆค่ะลูกนี้ทุกคน มาแป๊บเดียวได้แค่นี้นะ เก็บอย่างเพลินเลยนะเพื่อนๆนี่ วันนี้ก็พาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ วันนี้ไม่ได้เก็บหน่อไม้นะจ๊ะเก็บสตรอเบอรี่นี่ค่ะ วิธีการเก็บสตรอเบอรี่เราต้องเอาขั้วนเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆนี่นะ นี่นะคะ ต้องเอาขั้วนเขียวๆเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆไม่งั้นเขาจะเน่าเร็วเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นงูนี่ไหมเนี่ย เยอะมากเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ลูกเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะคะเพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะคะเพื่อน แล้วบางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์ที่ลูกจะไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็รสชาติอร่อยนะคะหวาน โอ้ยนี่พวงนี้ค่ะทุกคนนี่ นี่เห็นไหม แต่เอาได้แค่2ลูกนะคะ นี่ค่ะ แต่ขั้วนเขาจะ เก็บง่ายนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่เก็บยาก นี่อีกอันหนึ่ง โอ้ยอันนี้ขั้วนหลุดอันนี้จะกินเลยค่ะ หวานค่ะทุกคน ไปค่ะไปต่อ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะกองกันอยู่อ้อยอ้อยอย่างนี้นะ เราก็จะเลือกเก็บได้เลยนะกินได้เลยนะคะเพราะว่าสตรอเบอรี่กินฟรีนะคะแต่ว่าถ้าเอากลับบ้านต้องเสียตังค์นะจ๊ะ นี่คือบรรยากาศของป่าสตรอเบอรี่นะคนก็เยอะเลยนะคะเขาก็จะพาลูกพาหลานนะคะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดเนาะก็จะพาลูกมาหลานมาเก็บกันนะคะก็คือเป็น hobby อย่างหนึ่งของเด็กประเทศเยอรมันเนาะ โทษทีค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้ฟ้าชนกล้องเนาะ นี่ค่ะลูกโอ้ย ลูกก็ใหญ่ๆเป็นตาหน้าสอนเนาะ นี่ค่ะนี่ อยากจะเก็บไปฝากทุกคน เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยเนาะ แต่ว่ามันก็เอาไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ญาติพี่น้องที่อยู่เมืองไทยเนาะ นี่ค่ะ แดงไปหมดเลยนะคะเนี่ย โอ้ย โอ้ยขั้วหลุด ขั้วหลุดแบบนี้ต้องกินเลยนะคะทุกคน โอ้นี่ค่ะทุกคน เดินเลือกก็ได้เลยนะคะตามสบายนะคะทุกคนค่ะ โอ้อันนี้ก็หลุดอีกแล้ว นี่เพื่อนๆมาดูถอดช่อนี้ ถ้างอมจัดน่ะจะหลุดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอย่างเงี้ย แต่ฟ้าอิ่มแล้วฟ้าไม่อยากกินแล้วเดี๋ยวเอาไปกินที่บ้าน จะไปทำพริกเกลือแซ่บๆให้เพื่อนๆกินเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้า ถ้าแดดยิ่งออกนะคะเขาก็จะยิ่งหวานนะคะเพื่อนๆถ้าฝนตกนี่ เขาจะจืดนะคะ โอ้ยดูช่อนี้ค่ะทุกคนนี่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  นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นตาม่วนนำกันบ่นี่ทุกคน นี่เรามาดูทางนี้ค่ะ นี่ก็เยอะ ฟ้าก็จะค่อยๆหมุนกล้องช้าๆเนาะนี่ค่ะเป็นกระจุกเลยค่ะทุกคน นี่เด้อจ้าสตรอเบอรี่เขาก็จะเกิดอย่างนี้เด้อจ้านี่ ฝั่งนี้ก็เยอะค่ะทุกคน ฟ้าเดินมาไกลจากคนอื่นนะคะเพราะว่า คน ถ้าเวลาถ่ายคลิปเนาะถ้าคนพลุกพล่านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สวยเลือกได้นะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าอยากกินเท่าไหร่ก็กินไปเลยนะคะทุกคน โอ้ยเพื่อนๆลูกนี้ใหญ่มากนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆลูกใหญ่มากเลยนี่ เห็นไหม นี่ค่ะลูกนี้เบ้อเร่อเลยนี่ มา เราเก็บตรงนี้กัน นี่ค่ะเพื่อนๆฟ้าจะถ่ายให้ดูนะคะนี่นะคะเขาก็จะเกิดอย่างนี้สตรอเบอรี่นะคะนี่เป็นดงเป็นป่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ถ้าเจอลูกไหนใหญ่เราก็จะเก็บค่ะเพื่อนๆถ้าลูกไหนเล็กฟ้าก็ เราก็จะไม่เก็บเนาะแต่ว่าลูกเล็กๆนี่เขาไม่ได้ทิ้งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะมาเก็บเอาไปทำแยมนะคะนี่ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ทุกคนก็มาเก็บสตรอเบอรี่ได้จ้า ฟังเฟิร์ดได้จ้า ฟ้าอยากเก็บไปให้ เพื่อนๆพี่น้องที่อยู่เมืองไทยทานนะคะ ทุกคนแต่ว่า นี่ค่ะได้เยอะแล้ว นู่นแดงไปหมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้เขาเรียกอะไรสมูทตี้ใช่ไหม ผลไม้ปั่น นี่ก็ดอกไม้เนาะเพื่อนๆเออในป่าสตรอเบอรี่ยังมีดอกไม้สวยๆให้ชมนะคะนี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย ทุกคน แถวนี้เขาไม่ลงมากันนะเพราะมันอยู่ปลายสวนนะคะเพื่อนๆเขาเก็บกันอยู่แต่ทั้งบนนู้น แต่ฟ้าเป็นคนชอบความสงบนะคะ ก็เลยเดินมาไกลหน่อย แล้วเราก็ถ่ายวิดีโอด้วย นี่ค่ะ มือเป็นสีแดงเลยนะคะทุกคน <laughs> คือ ในเยอรมันนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะมากันกี่คน3คนหรือ4คนนะคะ ก็สามารถกินได้ทุกคนนะคะแต่ว่าเวลาซื้อ ต้องซื้อกลับบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆคือเรามากัน3คนพ่อแม่ลูกเราก็ซื้อไป แล้วแต่นะคะ 2-3 โล แต่ว่าเรื่องกินนี่เขาไม่ได้ห่วงนะคะกินไปได้เลย แต่ว่าก็กินไม่เยอะนะคะฟ้ากินไป3ลูกก็อิ่มแล้ว ส่วนใหญ่พ่อแม่เขาก็จะพาลูกมาเล่นกันนะคะ คือมาเป็นกิจกรรมนะคะเมื่อกี้ฟ้าพูดผิดเนาะเป็นกิจกรรมของเด็กๆเนาะในวันหยุดนะคะที่พ่อแม่เขาจะพาเมื่อก่อนนี้ลูกสาวฟ้ายังเล็กๆนะคะก็จะพาเขามาเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แต่ลูกสาวฟ้าเขาแพ้ ต้นสตรอเบอรี่เพราะต้นสตรอเบอรี่เนี่ยใบเขาจะคันนะคะเขาจะแพ้เวลากลับไปบ้านนะคะเขาก็จะมีอาการ เป็นผื่นคัน โอ้ยเนี่ยมันหมกอยู่ใต้ใบอย่างนั้นนะเพื่อนๆเห็นไหมโอ้น่ะแดงๆเต็มไปหมดเลยนะ เมื่อวานเก็บหน่อไม้ฝรั่งก็ร้อนนะคะทุกคน วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่ก็ร้อนอีกโอ้ยตาย ฟ้าก็ไม่รู้ว่า จะเอายังไงแล้วมันร้อน นี่ค่ะฟ้าจะมาพาชม ดอกไม้เนาะ สวยๆนะคะอันนี้เขาเรียกอะไรภาษาเยอรมันเขาเรียกดอกอลิซาเบธดอกอะไรก็ไม่รู้ ฟ้าก็ไม่ค่อยได้จำชื่อเป็นเพราะเป็นคนไม่ค่อยได้จำชื่อดอกไม้เท่าไหร่นะจ๊ะ นู่นค่ะแดงเถือกไปหมดนู่น เห็นด้วยกันหรือเปล่าคะทุกคนนู่นส่วนใหญ่คนเขาก็จะเก็บอยู่ตรงนู้นแต่ฟ้าอยู่ปลายสุด ปลายสุดเลยนะคะ คือมาเก็บคนเดียว จะได้มีสมาธิในการถ่ายวิดีโอด้วยนะคะเพื่อนๆดูลูกนี้นะคะทุกคนเนี่ย แหวกก็ไม่ถนัดนะคะเพราะว่าต้องถือกล้องมือหนึ่งเนาะค่ะคือกล้องอ่ะมันตั้งไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าพื้นที่ไม่เรียบเนาะถ้าไม่มีคนถ่ายให้นะคะก็ ค่อนข้างจะลำบากนะคะคือฟ้าก็ทำคนเดียวเนาะ ถ่ายเอง เก็บเองตัดต่อเองอะไรแบบเนี้ย โอ้ยทุกคนฟ้าก็ใกล้จะกลับแล้วนะคะพอแล้วเยอะมากแล้ว ก็พาเพื่อนวันนี้นะมาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่เนาะ หลังจากที่ฟ้าพาเพื่อนๆบุก สวนหน่อไม้ฝรั่งมา เมื่อวานนี้ทั้งวัน วันนี้ก็บุกสวนสตรอเบอรี่ต่อนะคะเพื่อนๆ เพื่อนก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยเนาะ แต่ละคนเขาก็มีงาน โอ้ยเยอะเยอะ นี่ค่ะ เขาห้ามใช้มีดตัดนะหรือกรรไกรนะคะเพื่อนๆ เขาเก็บขายเขาก็เก็บใช้มือใช้นิ้วมือเราหยิกเอาแบบนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะคอมเมนต์มาอีกว่าทำไมไม่ใช้มีดตัดพี่นู่นนี่นั่นนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ให้ตัดนะคะ เขาเก็บแบบนี้เลยนะคะนี่ เพื่อนๆเห็นช่อนี้ไหมนี่ เนี่ยค่ะแดง นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอหน้าหนาวก็จะเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆเก็บเห็ด เห็ดนางลม หรือว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานบ้านเราล่ะค่ะ ลูก เต็มไปหมดฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะเก็บลูกไหนเนาะเพื่อนๆก็เยอะแยะไปหมดเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆกลับบ้านแล้วค่ะเต็มตะกร้าแล้ว กลับบ้านไปกินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆกันเนาะทำพริกเกลืออร่อยๆนะคะเพื่อนๆทำสู่เพื่อนๆกินเนาะ โอ้ยอันนี้เขาเด็ดเขาไม่เอา ฟ้าเก็บเอาไปด้วยเสียดาย มือเดียวก็ทำอะไรก็ลำบากเนาะทุกคนค่ะ ตั้งขากล้องก็ไม่ได้มันงอย นี่ค่ะ ตั้งไม่ได้เลยกล้องมันงอย ไปค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆกลับบ้านแล้ว นี่ก็ได้เยอะแล้วค่ะ เยอะพอสมควร แล้วก็จะมาชิมกันอีกเนาะเพื่อนๆมัน แบบว่าลูกใหญ่อร่อย เป่าฝุ่นก่อน แบบว่าหวานค่ะ หวานมาก อยากจะให้ทุกคนชิมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศท้องทุ่ง หมุนหนึ่งรอบแล้วก็จะลาจากเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆกลับบ้านเนาะ เฮ้ยนี่ค่ะ นู่นค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆกลับบ้านเนาะ ฟ้าก็จะ นี่ค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆร้อนนะคะ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจฟ้ามาตลอดเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า